จังหวัดสระบุรี เมืองชุมทาง รอยพระพุทธบาทสูงค่า สระบุรีมีกี่อำเภอ และอำเภออะไรบ้าง 1. อำเภอเมืองสระบุรี มี 11 ตำบล 77 หมู่บ้าน 2. อำเภอแก่งคอย มี 14 ตำบล 117 หมู่บ้าน 3. อำเภอหนองแค มี 18 ตำบล 181 หมู่บ้าน 4. อำเภอวิหารแดง มี 6 ตำบล 54 หมู่บ้าน 5. อำเภอหนองแซง มี 9 ตำบล 69 หมู่บ้าน 6. อำเภอบ้านหมอ มี 9 ตำบล 79 หมู่บ้าน 7. อำเภอเสาไห้ มี 12 ตำบล 103 หมู่บ้าน 8. อำเภอพระพุทธบาท มี 9 ตำบล 68 หมู่บ้าน 9. อำเภอมวกเหล็ก มี 6 ตำบล 80 หมู่บ้าน 10. อำเภอวังม่วง มี 3 ตำบล 31 หมู่บ้าน 11. อำเภอเฉลิมพระเกียรติ มี 6 ตำบล 53 หมู่บ้าน 12. อำเภอดอนพุธ มี 4 ตำบล 28 หมู่บ้าน 13. อำเภอหนองโดน มี 4 ตำบล 34 หมู่บ้าน จังหวัดสระบุรี มี 13 อำเภอ 111 ตำบล ประมาณ 974 หมู่บ้าน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ